ອ້າວ อะไรวะ ยุ่งยุ่งอ่านี่เป็นว่ากดบ่ได้ ມື້ນີ້ພາມາຕະຫຼາດເອເຊຍຢູ່ອອສເຕຣເລຍເນາະ ຕັ້ງແຕ່ລັອກດາວນີ້ຫ້າກໍເປີດ ເປີດອາທິດແລກນີ້ຄົນຄຶກຄັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄ້າຍໆຕະຫຼາດບ້ານເຮົາແຫຼະ ມີທຸກຢ່າງ <laughs> ມີທຸກຢ່າງ ມີໝາກໄມ້ ອ່າ ເຂົ້າກິນອາຫານໄທ ຕອນສວຍຢູ່ອອສເຕຣເລຍເນາະ ສິບສອງໂມງ ເຂົ້າມາທາງໃນໃຫ້ໝົດ ມີຮ້ານຊີ້ນ ຮ້ານປາ ກໍຄົນບໍ່ຫຼາຍປານໃດເທື່ອ ປະມານຫຼາຍ ค่ะ อ่ะ มากินข้าวอยู่ຮ້ານໄทเลยนี่นะ สวย ຮ້ານອາຫານ ป้าทุกคนนี้ได้กินก่อน ได้กินก่อน อันนี้พี่ขวัญสุดสวยนี่คุณแม่คุณแม่เนี่ย นี่อันนี้เจ้าของร้าน <laughs> ค่ะ อ่ะ Social distance โต๊ะหนึ่งเขานั่งสามคนเนี่ยนะนั่งแยกกัน อ่ะมีเย็นตาโฟนี่ ให้มามีเย็นตาโฟพี่ขวัญทานอะไร เย็นตาโฟเต็งเนี่ยป้าต้องกินเย็นอ่าต้องกินเย็นตาโฟด้วยมันนะ อ่า เออ อะไร เย็นตาโฟคือกัน เตี๋ยวเรือ
เจ้านี่อร่อย
อ่าคนนี้อร่อยอ่ะพี่ขวัญเย็นตาโฟเออพี่ขวัญอันนั้นน้ำมันน่ะนะนั้นแซ่บเฮ็ดแค่ไหม
ทำกินเหรอ
อ่ะกินอร่อย เฮ็ดเยอะๆหน่อยนะ ซ่องโตะเพราะว่า social distance เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะก๋วยจั๊บท่านเป็นร้านไก่เอ้ยมีไก่พอ ไปเบิ่งร้านขาย เครื่องเอเชียที่ว่าก็จะสั่งมาจากไทย ก็จะเปิดประมาณสี่สิบห้าปี อ่ะ อันนี้ร้านล้านช้างเนาะเพิ่นเปิดมาตั้งแต่โอ้สี่สิบห้าปีละติสี่สิบห้าปีห้าสิบปีละ ร้านเก่าแก่ คนลาวจีนเนาะอันเจ้าของร้านนี่ เฮียนี่
แม่นหลัง สบายดีสบายดี
<laughs> ไปไปเดี๋ยวพ่อเอาลง YouTube เด้อโฆษณาให้
โอเคขอบใจ
เด้อ สิพาเบิ่งฮ้านเพิ่น
อันนี้เด้พนักงานนี้
อ๋อพนักงานนี่เบิ่งพนักงาน ข้อทายพนักงานนี่เด้อ พนักงานเป็นลูกงามๆมีลูกไผ่เพิ่นพร้อมนี่
ร้านลูกค้าเหรอ
อืม เออลูกไผ่เพิ่นนี่เจ้าของนี่เนาะนี่ สิพาเบิ่งเลาะเบิ่งฮ้านเพิ่นขายหยังนี่ อือฮึ อือฮึ ก็ค่าฮ้านซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปแหละแต่ว่า มีผักมีหยังมีมะนาวเพิ่มเนาะเพิ่นให้ แล้วก็แคบหมูก็มี อือฮึ มีแจ่ว ปลาแดก เครื่องที่อยู่ในเมืองไทยมีครบหมด มีหลักซองพร้อมเนาะ อันก็มีค่ายก็มีน้ำ ทั่วไป แต่ว่า ร้านนี้จะมีเครื่องเอเชีย โดยเฉพาะเลยที่มาจากเมืองไทยเนาะครบทุกอย่าง คนลาวเขามักจะมานี่เพราะว่า เป็น ร้านที่ว่าคนรู้จักมาแต่ดึกดำบรรพ์ ทุกอย่างร้านล้านช้างอยู่แคปรามาตาเนาะเบิ่งดูก็จะมีมักทุเรียนอันมาจากเมืองไทยนะ สำเร็จรูป
สิดะอันนี้
เด้เออ
อ้อยเม่น
บ้ามักทุเรียนมาแซ่บว่าเม็ดนึงได้วะนี่
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน สมันกินได้สมอ
โอ้ของเรามาก
ปะโธ่ จะได้เห็นเห็ดกัน จะรีบเอากระตามมาจับโรตีปะ เอาไปกินโรตีตัวละได้
กินเหรอ
กินสิ แอเวนก็ชอบไปไข่ก็มีละเอาโรตีมา
ก็ได้
ตัวสีเขียวหันแซ่บอือหือ อืมแล้วทงหนึ่ง ทงโปด ไม่ต้องซื้อให้ครบครบไม่ต้องออกมาไล่เกลือ เพราะโควิด อืม กินขนมมังงา ขนมปังใส่มังงาพร้อม อืม เดี๋ยวนี้มีครบทุกอย่าง อืม ຂະໜົມຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍມີ ມີຄົບໝົດ. ອືມ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຮ້ານເຂົາເຈົ້າ ນີ້ ອອສເຕຣເລຍມີມະເຂືອຄືກັນເຫັນບໍ່
มันก็ยังมีอยู่เอาครึ่งโลมันมีอยู่
ມະເຂືອ มะเขือยอม ມະເຂືອໂລໜຶ່ງໃຫ້ໄດ້ນີ້ຫ້າຫຼຽນ ມະເຂືອສີມ່ວງໂລ ຫ້າ ດອນ
เธอตำหุ่งเนี่ยมันแม่บ้านเขาจะตำหุ่งแซ่บแซ่บเพื่อเกาะ
ແຕງກໍມີ ມັງຫຸງກໍມີ ອ່ະ ອ່າ
เนี่ยทานลูกค้า
ຈຸລີຄິງໂລໄດ້ຫັ້ນ
นี่ก็คืออีหลา ต้องทำขึ้นเหรอ
ສາວ ຫ້າດອນ ເອົາຂຶ້ນມານະ
คนนี่เหรอ ปลาร้าว่าเขาสั่ง
<laughs> ມີໝາກໄມ້ທຸກຊະນິດ ອືມ ຫຼາຍຢ່າງ ຂຽບຝຣັ່ງ ຂຽບລາວ ຂຽບໄທ ກີວີ.